ส่งเพลงให้กันละ เนี่ยส่งเพลงให้กันละ นะถึงถึงอันนี้ทีมชาติละส่งเพลงให้กัน ถึงจะแพ้ก็ยังส่งเพลงให้กันอันนี้กองเชียร์ชลบุรีครับส่งเพลงส่งเพลงให้เมืองทองครับ อันนี้มาถึงชลบุรีละ เนี่ยไปละ อ่ะ สี่ศูนย์ไม่น่าจะพอนะ พอไทยแลนด์อ่าเมืองทองนี่มา <laughs> ทุกทีมันเป็นเพลงของไอ้เนี่ยนะทีมชาติอะนะ มาแล้ว
อีกแล้วป๊อปปี้
ดูครับกองเชียร์เมืองทองครับ